เตือนภัยร้ายกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี กลุ่มโรคที่คุณสร้างเอง ได้เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ดังนี้ การทานอาหารแสนอร่อย หวานมันเค็มจัด สุราจอมเย้ายวน บุหรี่ตัวฉกาจ ขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีความเครียดสูง และพักผ่อนไม่เพียงพอ จากพฤติกรรมดังกล่าวนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของหกโรคร้ายได้แก่ หนึ่ง โรคเบาหวาน เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินของหวานมากเกินไป ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติ จนตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินมาจัดการกับน้ำตาลในเลือดได้ จึงส่งผลต่อร่างกาย เช่น เบาหวานลงไต ทำให้ไตเสื่อมสภาพ และเบาหวานขึ้นตา จนทำให้ตาบอดในที่สุด สอง โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ เป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารที่มีไขมันมากเกินไป ดังนั้นไขมันจึงไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดต่างๆในร่างกาย ทำให้หลอดเลือดอุดตัน เลือดไม่ไหลเวียน กล้ามเนื้อหัวใจตาย และเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ สาม โรคมะเร็ง เกิดจากพฤติกรรมการดื่มสุราและสูบบุหรี่เป็นประจำ จนไปทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกาย ทำการแบ่งตัวผิดปกติ กลายเป็นเซลล์ร้าย แพร่กระจายไปทั่วร่างกาย จนทำให้เสียชีวิตในที่สุด โรคอ้วนลงพุง เกิดจากการกิน กินมากกว่าเผาผลาญ จนทำให้เกิดส่วนเกิน ไขมัน ไปสะสมในส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งเป็นอันตราย โดยเฉพาะไขมันในช่องท้อง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย เช่น หลอดเลือดสมองแตก ไตวาย เบาหวาน และทำให้ข้อเข่าเสื่อม เครื่องดื่มซ่อนอ้วน เครื่องดื่มซ่อนอ้วนยอดฮิตของคนไทยที่มักมีความอ้วนแถมมาด้วย อันดับหนึ่ง น้ำอัดลม เฉลี่ย สาม ขวดต่อสัปดาห์ มีปริมาณน้ำตาล สามสิบสองจุดสองห้า ช้อนชา อันดับสอง กาแฟสด เฉลี่ย สี่จุดแปด แก้วต่อสัปดาห์ มีปริมาณน้ำตาล ห้าสิบจุดสี่ ช้อนชา และอันดับสาม นมเปรี้ยว เฉลี่ย สามจุดเจ็ด ขวดต่อสัปดาห์ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าจะมีปริมาณน้ำตาลมากถึง เจ็ดสิบจุดสาม ช้อนชา ประเทศไทยมีคนอ้วนมากถึง สิบเจ็ด ล้านคน และก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งติดอันดับ ห้า ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ห้า โรคถุงลมโป่งพอง ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการสูบบุหรี่ และสารนิโคตินในบุหรี่จะเข้าไปทำลายปอดและหลอดเลือด จึงส่งผลเสียต่อร่างกาย เพราะบุหรี่หนึ่งมวนจะทำให้ผู้สูบมีอายุสั้นเฉลี่ย เจ็ด นาที มีความเสี่ยงต่อโรคร้ายต่างๆ เช่น โรคปอด โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง โรคอื่นๆอีกมากมาย หก โรคความดันโลหิตสูง เป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารที่หวานจัดมันจัดเค็มจัดมากเกินไปและไม่ออกกำลังกายนั่นเอง จึงทำให้ไขมันไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดต่างๆ จนทำให้หลอดเลือดตีบตัน หัวใจทำงานหนักเพื่อที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย มีความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองแตก อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถึงขั้นเสียชีวิตได้ และจากการสำรวจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น พบว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนทั่วโลกมากถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตทั้งหมด และคนไทยกว่า สามแสน คนได้เสียชีวิตจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี และจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกๆปี ฉะนั้นวัยทำงานคือวัยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจากโรค เอ็น ซี ดี เนื่องด้วยเป็นวัยที่จะสะสมพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ด้วยความเครียดจากหน้าที่การงาน ชั่วโมงที่เร่งด่วน อาหารการกินที่มักจะอาศัยความสะดวกสบายและรวดเร็ว เช่นอาหารประเภทจังฟู้ดเป็นต้น อีกทั้งการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเป็นประจำ นอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ ดังนั้นคนวัยทำงานจึงเป็นกลุ่มที่มีโอกาสเสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ คุณควรที่จะหยุดพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ และหันมาดูแลตัวเองให้มาก โดยการลดกินหวานมันเค็ม ภัยเงียบที่คุณอาจจะมองข้าม เพราะคนเราแต่ละคนไม่ควรกินน้ำตาลเกินวันละหกช้อนชา เนื่องจากเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน และสำหรับคนที่ชอบอาหารทอดมัน ควรระวังไว้ให้ดี เพราะของมันเป็นสาเหตุหลักที่จะทำให้เกิดภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ควรที่จะกำจัดปริมาณน้ำมันในการปรุงอาหาร วันละไม่เกิน เก้าถึงห้า ช้อนชา สำหรับคนที่ชอบกินเค็มจัดอาจส่งผลเสี่ยงต่อร่างกายอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เพราะการกินของเค็มจัดเป็นสาเหตุหลักของโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นในแต่ละวันควรกินเกลือไม่เกิน หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ช้อนชา แต่ถ้าเป็นซองปรุงรสก็ไม่ควรเกิน สาม ช้อนชา อาหารดีไร้คอเลสเตอรอล ดูว่ามีอาหารประเภทไหนบ้างที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หนึ่ง อาหารจำพวกปลาทะเล สอง ผักใบเขียว สาม ถั่วเม็ดแห้ง สี่ ผลไม้หลากสีต่างๆ และ ห้า ผลิตภัณฑ์พืชไม่ขัดสี แต่อย่างไรก็ตาม ควรที่จะทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ ขยับบ่อยๆ ลดพุงลดโรค วิธีออกกำลังกายได้ง่าย ทำได้ทุกที่ เช่น การแกว่งแขน คุณควรทำวันละ สามสิบ นาที อย่างน้อยสัปดาห์ละ ห้า วัน โดยวิธีดังนี้ แยกเท้าออกหนึ่งช่วงไหล่ จากนั้นออกแรงแกว่งแขนไปด้านหลัง แล้วปล่อยให้เหวี่ยงกลับมา การบริหารร่างกายโดยวิธีนี้จะช่วยลดการสะสมของไขมัน ลดโรคความดันโลหิตสูง และช่วยลดความเครียด อาการปวดบ่าคอและไหล่ จากการทำงานอีกด้วย และยังมีการเดินเร็วอีกวิธีหนึ่ง ยิ่งเดินยิ่งฟิต การเดินอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ ห้า วัน การแกว่งแขนและการเดินเร็วนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และลดโรคอ้วนลงพุงได้ถึง ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เป็นโรคที่คุณสร้างเองจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสามารถป้องกันได้ด้วยตัวเองเช่นกัน ถ้าไม่อยากตกเป็นผู้ป่วยและเสียชีวิตจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงตั้งแต่วันนี้นะครับ